ไปไปไป เพื่อนไปหมดแล้วฉันทำไงดีเนี่ย เฮ้ยระเบิด วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 1942 ตอนเหนือของเยอรมนี ฉันถูกจับ พวกมันนำฉันไปที่บังเกอร์ลับบางแห่ง พวกเขาดำเนินการการผ่าตัดฉัน ฉันไม่รู้หรอกว่ามันจะนำพามาซึ่งอะไร แต่คนได้หายไปหมดแล้ว และมันจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมตลอดกาล โอ้ย เกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย เฮ้ยเพิ่งจะถูกจับมาจากการเฝ้ารบสนามรบปวดหัวจังเลย เหมือนอย่างกับเป็นบ้า นี่มันนานแค่ไหนนะที่ฉันหลับไปเนี่ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมประตูถึงเปิดอยู่ล่ะ ไปดูหน่อยดีกว่า ถ้าฉันยังเดินไหว อยู่กับช่องผมวิกินไรครับ Neural Parasite ปรสิตประสาท มาดูกันครับว่าเกมนี้จะทำให้ปรสิตในร่างกายของผมมันขึ้นหัวสมองผมหรือเปล่าเรามาดูกันดีกว่าครับผม และในเกมนี้ ก็เป็นเกมอินดี้นะครับ โอเคเราจะต้องกด Yo yeah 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 เกมนี้มันน่าสนใจตรงนี้เลยครับ มันเป็น point and click ซึ่งใช้เมาส์อย่างเดียวเลยไม่ใช้คีย์บอร์ด โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ออกไปข้างนอกการอาการปวดหัวยังมีอยู่เลย อันสะ โอเค ผมการันตีได้ว่าคุณ ไม่สามารถถูกปรสิตกินหัวได้เพราะมันระเบิดหัวคุณไปแล้ว สวัสดีไอพวกรปภนาซี เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดเพิ่มนะครับ ก็คือเรานะครับถูกจับมาโดยไอ้พวกนาซีครับ แล้วก็ได้มาที่นี่แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนี่แหละ โอเค ประตูเปิดนะครับ ข้าข้าข้า ข้าโยโย่ สมองคนพวกนี้มันน่าจะปิดเพี้ยน What the fuck เรานี่ก็โชคดีจริงๆนะครับ แม่งห้องอื่นล็อกแม่งห้องเราไม่ล็อก อะอะไรเนี่ย ฉันไม่รู้จริงว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าฉันควรที่จะออกจากสถานที่แห่งนี้ในเมื่อฉันมีโอกาสอะต้องรีบออกจากที่นี่นะ ห้องอื่นก็น่าจะไม่สามารถเปิดได้ เออเออเออ ไปทีละข้างแต่ว่าเกมนี้เจ๋งนะครับจะว่าไป ผมชอบการเดินนี่แหละ แต่ว่ากูขอนิดหนึ่งได้ไหมเพราะทำไมมึงต้องเดินเงี้ย Let's go แผ่นดินถล่มมันกั้นทางไปอะสิ ก็หาทางอื่น หรือว่าทางนี้ถูกแล้วครับ แต่ว่ามันมีแบบจุดบางอย่างที่เราสามารถเข้าได้ อ๋อนี่ไง แต่ตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่หรอ โอเคช่างมันเถอะ จึ๊บจึ๊บจับจับ เอ๊ะ เดินอย่างว่องไวด้วยระบบประสาทอันแข็งกร้าวของผม ไฟฉายงั้นเหรอฉันควรจะหยิบมันมานะ ถูกต้องโหจะว่าไปนี่มันต้อนรับกันเลยชัดๆ เห็นใช่ไหม ไหนใช่ yes เอาไฟฉายขึ้นมาแล้ว โอเคเยี่ยมเลย งั้นเราก็ไปกันต่อกันดีกว่า จะว่าไปคุณไปนอนอะไรอยู่ข้างล่างอะครับ Sorry sir โอ้ฉันต้องการที่จะเปิดประตูนี้ มันน่าจะอยู่ที่ห้องควบคุมมาสิ อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแถวนี้แหละ แต่ฉันต้องเปิดมันให้ได้เลย Sir sir หวังว่าจะเปิดจะสงบสุขกันนะแต่ถ้าสงบสุขเกมนี้คงไม่ใช่เกมผิดที่ผมเลือกมาอย่ามันดูเหมือนล็อกอยู่นะ ต้องการกุญแจใกล้ๆ อันนี้ครับห้อง control จัดไป เดี๋ยวกูจะออกจากที่นี่ไอ้พวกนาซีมึงเอาคนมาผิดคนแล้วแหละหน้าของพวกคุณหายกันไปหมดเลยอ่ะ Security room yes sir มาอ่านนี่กันหน่อยดีกว่าครับ ผมอยากจะลองดู โย ระวังนักโทษใหม่เป็นอย่างดีเลย พวกเขาถูกเปิดเผยว่าเป็นความก้าวหน้าใหม่ และอาจจะเพิ่มความผันผวน พื้นฐานแล้วการทดลองนี้พวกเขาจะแข็งแรงกว่าการทดลองอื่นๆ ดังนั้นทำให้มั่นใจว่า 3 คนนี้จะอยู่ในการควบคุมนะครับ ก็เหมือนจะทำการทดลองอะไรสักอย่างซึ่ง มึงคิดผิดแล้ว เฮ้ยจะบอกคนหน้าแกด้วยว่าแกคิดผิดแล้วอะ ไปเลยแล้วกันนะ ฉันจะไม่ค้นตู้อะไรของนายแล้วกัน อาจจะไปเจอกกนของเมียของนายนะ ไม่รู้แหละ กูจะมีชีวิตรอดอะ เอาชีวิตรอด Unlock yes let's go มึงโดนลากจากห้องนี้เลยอ่ะ มึงโดนลากแบบ เฮ้ย เปิดออกดู เออ ประตู เจ้าคนที่จะมีฉันควรที่จะหยิบมีดนั้นมานะฮะช่วยปกป้องได้ในสถานการณ์ที่จะต้องใช้นะครับ โอเค ก็คือหยิบอะไรได้ก็หยิบไปซะ ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ หยิบอะไรได้ก็หยิบซะ ว้าวว้าวสวยดี น่าจะสามารถปาได้นะครับ เดี๋ยวอ่านโน้ตก่อนพวกเราพยายามหยุดมัน แต่ว่ามันไม่เป็นผลเลย มันไปไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ ฉันไม่เคยเห็นอะไรที่แข็งแกร่งขนาดนี้มาก่อนในท่ามกลางพวกมัน แฟรงค์ถูกกัด แล้วเริ่มทำร้ายฉัน ฉันควบคุมสติไม่ได้เลย panic ไปหมด และฉันก็แทงไปที่หัวของเขา ฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะแฟรงค์ นั่นควรที่จะเป็นทางออกกันนะ ฉันจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่ใครสักคนจะมาเจอฉันมันล็อกอยู่นี่ ต้องมองหากุญแจแล้ว มันควรที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ โอเค let's see let's see Sorry sorry ใครส่งเสียงอะไรวะเนี่ย ใครส่งเสียงหอยหลอดอะไร ต้องการอะไรจากผมผมก็เป็นนักโทษแหกคุกกันนะ โอเคนี้เปิดได้ Let's see let's see เปิดประตูที่เปิดได้แล้วต้องมีเลือดทั้งหมดเลยใช่ไหมฉันถามหน่อยเถอะ มีโน้ตอีกแล้วครับ มีคน เสียชีวิตอยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลยหยุดก่อนสักทีเถอะฉันทนไม่ไหวแล้วอ่ะฉันนอนไม่หลับเลยไอ้โมลอนถ้าฉันได้ยินเสียงกลแม้แต่ครั้งเดียวฉันจะทำให้มั่นใจว่าแกจะเสียใจที่ได้เกิดมานักโทษก็เป็นอย่างนี้นะครับอยู่ด้วยกันประมาณ8ถึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าเป็นร้อยเป็นพันก็มีนะครับ อยู่กันแบบเยอะมากๆนี่แหละนักโทษนี่แหละ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไฟกระพริบปิ๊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 บ อ่ะ โจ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 อะโจโจโจ เอ้ย let me take a key exit door โอเคขอบคุณมากนะ เฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยอีหอยหลอดมึงเจอกู เฮ้ยแล้วมึงจะไงพี่ยังไง มันช่าง น่ากลัวเหลือเกินไอ้พวกปรสิตกินหัวประสาทของมันอ่ะ พวกโดนทดลองอ่ะอย่างกับซอมบี้วิ่ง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  โอเคฉันเปิดฉัน unlock ประตูแล้วไปได้แล้วสิ <laughs> โอ้สบายไปจ้านอนเป็นอย่างนี้นะจ๊ะดูก้นนั่นสิเหี้ยอะไรมันสัตว์ไปดีกว่า โอเคไปเรื่องถัดไปดีกว่าครับ เฮ้ย what are you doing man ฉันต้องการสิ่งนั้นของแท้ของดีเลยขอบอก นั่นคือของที่ส่งมาจากพระเจ้าของดีเลยไอ้นี่ดูยังไม่ตายนะ ต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้วมันดูยังไม่ตายมันดูจะมีชีวิตอยู่ มันต้องมีชีวิตอยู่แน่ๆ โอเคแล้วกูจะเข้าไปในนั้นยังไงล่ะรีบขึ้นไป รีบขึ้นไป เอาของดีของดีอย่าบอกต่อต้องเอาคนเดียวต้องเก็บไว้คนเดียว ของดีของดีมันเป็นสิ่งของที่จำเป็นมากๆฉันขอแค่อันเดียวแหละ What are you looking at, man? I have something for you. I have something for you, sir. โอเคตอนนี้ฉันก็สามารถป้องกันตัวเองได้แล้วมันใช้ยังไงก่อนฮะ bullet I need more bullet I need more bullet แล้วใช้ยังไงอะครับไหนดูสิ อ่านสิ เฮ้ยส่งเสียงอะไร ของดีอย่าบอกต่อ ผมไปจัดการมันก่อน ไอ้ปากเน่าๆของมึงเอาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าหาว่าไม่เตือนนะล่ะฉันเตือนแล้ว มันไม่ตาย Are you seriously? มันตายยากมากครับ3 นัดตาย Anyone there? ฉันหวังว่าแกจะหลับอย่างสนิท Let me seriously man ฮะ seriously man ฮะฮะฮะ โอ้ Come come if you want to die, if you want to die, come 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 to me man, come to me man if you wanna die เชี่ยที่นี่แม่งใหญ่เหมือนกันนะครับ ข้างบนนี่น่าจะล็อกแน่ๆ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ไป กูรู้เลยล็อกแน่ๆ น่าจะเป็นทางออกภาคพื้นดินแล้วนะครับ ตรงนั้นผมคิดว่า เฮ้ย นายยังหน้ารอ ไม่ได้หน้าอ้าปากฮ่าฮ่าแบบนั้นนะ นายคงจะเป็นศพสดๆเลยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะจัดการคนที่ฆ่านายเอง ไอ้แก๊งแก๊งแก๊งนั่นใช่ไหมล่ะ ฉันจะจัดการให้นายเอง ออกมาเจอกับฉันสิ Let's come บัมแบมชิคาบูมแตงแตงแตงโอ้กุญแจ Let me take some น่าจะสักห้องแล้วครับ โอ้โว้โว้โว้โบมแบมแบมโอ้ I miss I miss โอ้โบมแบมชิคาบูมบูมชิคาบูมบูมชิคาบัมบัมชิคาบูมบูมโยโย่ชิคาบูมบูมชิคาบัมบัมชิคาบูมบูมโคตร What the f is that? What the f is that sound? You want to? You want to? You want to, man? Ah! Okay. Let me out, let me out, let me out, let me out of here! Key. Oh! <laughs> โอเค ถ้ากูเจอคนต่อไป มึงจะเป็นผู้โชคร้าย กูจะแทงหัวมึง เสียงไม่น่าอภิรม ไอ้จับกูเหรอ You dead man. I'm dead too. You dead one, I'm dead too. Bam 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 bum in the bum. โอ้โหแม่งโยกหัวด้วยแม่งโยกหัวด้วย Look at me ลิฟต์ นั่นมันลิฟต์ฉันจะต้องไปจากที่นี่ฉันจะต้องไปสู่ภาคพื้นดินปุ่มนั้นยังทำงานได้อยู่หรือเปล่า ว่าแล้ว ชิบหายแล้วมีการแจ้งเตือนทำไมมันจึงแจ้งเตือนล่ะ แต่ดีแล้วฉันเตรียมพร้อมมาดีแล้วเอาละ มันจะมีการโจมตีของไอ้พวกนั้นแน่ๆระยะไกล ระยะไกล500 หลา จ้า ระยะไกล500 หลา เฮ้ย ไปนอนจากกับเพื่อนแกซะ โอ้โหไอ้เชี่ยแม่งโยกหัวโลกไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ No you are not you are not ในที่สุดมันก็เปิดออกสักทีเดี๋ยวเราจะต้องจากข้างนอกแล้วออกไปข้างนอกออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวกูจิ้มไข่นะ fuck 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 เอ๊ะสบายดีกันเปล่าวะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยทำไมมันถึงมีไอ้สิ่งของสีแดงๆนี่อยู่ ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะถูกกลืนกิน อาจจะถูกกลืนกินไปซะแล้วสิ โย เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันร้ายกาจ ไอ้ นี่ ไอ้พวกนี้มันร้ายไอ้พวกนี้มันร้าย เฮียสองดอกตาย กูเหลืออันเดียวแล้วสิ No What do you do What do you do แต่ตอนนี้กูอยากจะออกจากที่นี่มากเลยอะ กูไม่อยากไขปริศนาอะไรทั้งนั้นอะ โอเค มันมีปริศนาก็ต้องให้มันต้องมีให้ไขแล้วครับ มีปริศนาให้ไขก็ต้อง จัดแล้วเว้ย next level ทางออก อิสระ สรุปข้างนอกครับ เต็มไปด้วย จุด ในที่สุด ฉันก็ออกมาได้สักที ฉันจะต้องแจ้งเตือนคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องน่ากลัวประสบการณ์ของฉันที่ฉันเจอมาในตอนนี้และฉันหวังว่ามันจะไม่สายเกินไปแล้ว จบ ขอบคุณสำหรับการเล่นเนี่ยจะเป็นการประสบการณ์ที่แปลกนิดหน่อยแต่ว่าก็ หวังว่าจะสนุกกันนะในส่วนนี้โอเค มันก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะครับยังไงก็ตามหวังว่าคุณจะชอบและถูกใจกับคลิปนี้กันเราจะมาสรุปกันนิดๆหน่อยๆสั้นๆจิ๊ดๆจึงๆมีปรสิตบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่แล้วเราก็หนีออกจากที่นี่แล้วเราก็จะไปเตือนเพื่อน นี่ก็คือทั้งหมดของเกมนี้ครับผมก็เป็นประสบการณ์การเดินยิงปรสิตไล่ล่าหรรษากับมีดนะครับผมกับปืนในวิดีโอนี้ Like Subscribe และบอกว่าคุณนี่คือ WinKinRice